สัตว์เลี้ยงใหม่ชาวญี่ปุ่น มังกรโคโมโดสุดคิ้ว อุ้มง่าย แถมกอดอุ่น เป็นอีกภาพหนึ่งที่สามารถเรียกเสียงฮือฮาไปได้ทั่วโลกออนไลน์ญี่ปุ่น หลังจากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งได้เผยแพร่ภาพของเดคาโอ สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของตน ที่ไม่ใช่สุนัขหรือแมว เหมือนที่คนรักสัตว์ทั่วไปเลี้ยง เพราะเดคาโอนั้นคือมังกรโคโมโดที่มีขนาดตัวถึง สอง เมตรนั่นเอง โดยเจ้าของเดคาโอนั้นไปเจอมันครั้งแรกที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงประเภทสัตว์เลื้อยคลานเมื่อปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเขาก็ตกหลุมรักมันตั้งแต่แรกเห็น ก่อนตัดสินใจรับเลี้ยงเจ้าเดคาโอมานับแต่นั้น และตั้งชื่อให้ว่าเดคาโอที่มีความหมายว่าใหญ่ เพราะเขาเห็นว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่นั่นเอง โดยเจ้าของนั้นจะปล่อยให้มันสามารถเดินไปเดินมาได้อย่างอิสระภายในห้องเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป แน่นอนว่าด้วยขนาดตัวที่ยาวกว่า สอง เมตรแล้วนั้น คนที่เห็นเจ้าเดคาโอครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าตัวใหญ่เกินไป บางก็รู้สึกกลัว ทั้งๆที่ความจริงแล้วนั้น เจ้าเดคาโอนั้นเป็นยักษ์ใหญ่ที่แสนจะใจดี และชอบให้กอดเป็นที่สุด ทั้งในบางครั้งด้วยสายตาที่ออดอ้อน ก็ทำให้ใครหลายคนคิดว่าเจ้าเดคาโอนั้นไม่ได้ต่างอะไรกับเด็กน้อยตัวยักษ์คนหนึ่งเท่านั้น ทั้งนี้ภายในบ้านของผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้ไม่ได้เลี้ยงแค่เจ้าเดคาโอตัวเดียวเพียงเท่านั้น เพราะภายในบ้านนั้นยังมีโอนิกิริ เต่าซูคาต้า และสุนัขอีกสองตัว นั่นก็คือโอเด้ง พันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ และฮาตาเตะ พันธุ์เกรดเดียน ที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ดูจะสามารถอยู่ร่วมกันได้เป็นอย่างดี